คุณรู้ไหม ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบอะไร
หมายถึงตอนนี้
ครับผม
ตอบยากครับพี่ ไม่รู้จะตอบว่าประชาธิปไตยหรือว่าคอมมิวนิสต์ดี
ตอนนี้คิดว่าน่าจะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
ระบอบประชาธิปไตย
ระบอบประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยครึ่งใบ
หลักๆก็คือที่เรารู้ๆกันอยู่นี่ก็คือประชาธิปไตย
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แล้วมันเป็นยังไง มันต่างจากการปกครองแบบอื่นๆยังไงบ้าง ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2475 ที่ประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และมีการปรับปรุงแก้ไขให้เข้ากับยุคสมัยมาโดยตลอด จนกระทั่งปรากฏคำว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในหน้ารัฐธรรมนูญก็เมื่อปีพุทธศักราช 2492 เอาเป็นว่าก่อนที่คลิปจะยาวมากไปกว่านี้ เราไปฟังสาระสำคัญกันเลยดีกว่า ถ้าเอาความหมายตามตำราเป๊ะๆซึ่งเขียนว่า ระบอบการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองและสามารถใช้อำนาจนั้นได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของรัฐภายใต้รัฐธรรมนูญ อ่านแบบทำความเข้าใจง่ายๆก็คือการใช้อำนาจทุกอย่างของประชาชนและพระมหากษัตริย์ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่งมีหลักการสำคัญอยู่ 3 ข้อ 1. อำนาจการปกครองของประชาชนซึ่งอธิบายง่ายๆว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศหรือที่เรียกว่าอำนาจอธิปไตยนั้นเป็นของประชาชนทุกคนร่วมกัน ซึ่งโครงสร้างการปกครองของประเทศไทยสอดคล้องกับระบอบการปกครองประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ว่ากันตามหลักการก็คืออำนาจอธิปไตยนั้นสามารถแบ่งออกเป็น3ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายนิติบัญญัติหรือรัฐสภาที่มีหน้าที่ในการออกกฎหมายดูแลจัดสรรงบประมาณและตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล อีกฝ่ายก็คือฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลนั่นแหละ มีหน้าที่ในการนำกฎหมายมาบังคับใช้และออกกฎหมายบางส่วนคอยป้องกันและบริหารประเทศด้านต่างๆเช่นเศรษฐกิจทั้งในและนอกประเทศ รวมทั้งจัดการระบบบริการสาธารณะฝ่ายสุดท้ายฝ่ายตุลาการที่เราเข้าใจง่ายๆก็คือศาลซึ่งมีอำนาจในการตีความตามตัวบทกฎหมายและรัฐธรรมนูญ รวมทั้งตัดสินพิพากษาคดีความต่างๆและการแยกอำนาจเป็น3ฝ่ายนี้ก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการใช้อำนาจและยังสามารถใช้ตรวจสอบเพื่อถ่วงดุลซึ่งกันและกัน 2. การใช้อำนาจของประชาชน อย่างที่กล่าวไว้ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน เพราะฉะนั้นพวกเราสามารถใช้อำนาจปกครองที่แต่ละคนเป็นเจ้าของร่วมกันได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงก็คือ ประชาชนทุกคนมีสิทธิในการได้รับบริการ และการปกป้องคุ้มครองจากรัฐ มีเสรีภาพในการแสดงออก และเรียกร้องสิทธิที่ตนและชุมชน พึงมีพึงได้ในเรื่องต่างๆ ประชาชนยังสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการนิติบัญญัติ และการตัดสินใจนโยบายได้ด้วยตัวเอง ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การเข้าชื่อเสนอกฎหมาย การมีส่วนร่วมในกระบวนการกำหนดนโยบายสาธารณะ และการจัดทำงบประมาณ หรือการออกเสียงประชามติเป็นต้น ส่วนทางอ้อมก็คือ ประชาชนสามารถใช้อำนาจผ่านการเลือกตั้งผู้แทน เพื่อทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร ทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น ที่เราเรียกกันง่ายๆว่าการเลือกตั้งนั่นเอง 3. บทบาทและสถานะของพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขของรัฐ ภายใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญสำหรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย ถ้าเราอ่านตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ที่มีผลบังคับใช้ในปัจจุบัน มีการบัญญัติเรื่องพระราชสถานะ และพระราชอำนาจไว้อย่างชัดเจน โดยเขียนว่า พระมหากษัตริย์ ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขของรัฐภายใต้รัฐธรรมนูญนั้น มีพระราชสถานะได้แก่ ทรงเป็นประมุขของรัฐ เป็นที่เคารพสักการะ ทรงเป็นพุทธมามกะ และอัครศาสนูปถัมภก และทรงเป็นจอมทัพไทย นอกจากนี้ในส่วนพระราชอำนาจ ยังมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร ฝ่ายตุลาการ และยังทรงมีพระราชอำนาจเฉพาะ ได้แก่ การสถาปนาฐานันดรศักดิ์และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ การแต่งตั้งและถอดถอนข้าราชการในพระองค์ การแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ การสืบราชสันตติวงศ์ การแต่งตั้งองคมนตรี และการพระราชทานอภัยโทษ และนี่ก็คือ ความหมายและองค์ประกอบของการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ประเทศไทย ใช้มาอย่างต่อเนื่องกว่า 90 ปี